รพร
พอปฐมพรนี่มันชุมพรนะวะ
ไม่ใช่
นี่นะ
งานบ้าน
นะ
สี่
อยู่นะสิ
นักปู่และทำงานเขาบอกเขามานี่ไง เขาบอกให้ขับไปสู่ไปที่ชัดเจน
บอกว่าไปเล่นคลองหมาเน่ามันต้องเลยไปแยก
สนุกมาก
ไปต้องไปตรงนู้นนะ
ไม่แล้วแถวนั้นผู้ชายมากมาย
แยกควายอ่ะ
ไม่
ผู้ชายเยอะ
เจ๊บอกให้คนเขาไปแล้วถ้าเราไปเราก็จะไม่มีที่เล่นเราก็ต้องไปเล่นตรงที่โคลนเพราะว่าที่มันไม่มีที่โคลนมีอยู่หน่อยเดียวนะ
ทำไมมึง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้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 ต้องไป
แยกยาอะไรนะคลองตะวาย
ได้
คลองตะวายเย็นเย็น
ตรงไหนนะ
คลองตะวายเลยคลองหมาเน่าไปอ่ะ
เลยคลองหมาเน่าไปอีกแต่น้ำลึกไหม
พอกันแหละ
ไปเล่นน้ำแค่เอวเองนะ
เออ
แต่วันนี้คนน้ำปล่อยเต็มแล้วนะ
ของพี่เอาสุกนะ
ฮะ
วันนี้น้ำปล่อยเต็มนะคลองชลประทานอ่ะ
หรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้สงสัยชลประทานมันว่างที่ไหน
อ๋อ
ที่เอาสุกไหม
ครับผม
มะม่วงมะม่วงนี่พี่แยกไว้เลยเพราะว่ามันเปรี้ยว
ยังไงอ่ะ
มะม่วงแยกออกต่างหาก
อ๋อได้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  เดี๋ยวนะของคุณพี่มีสองชุดใช่ไหมอ่าแล้วกระดาษเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
แยกเป็น
ไม่ใช่ของบ้านนี้ของบ้านนี้ก่อน นี่ใช่ไหมวะ หอยนางรมไงสามชุดถูกไหม
เนี่ย
สามเป็นสี่ชุดเออไปจะได้ทำผักสี่ชุด
เรากุ้งสด
กุ้งสดเสร็จแล้วลูกค้ามีดิ อ่ะลูกค้าดูดิอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มนะทำมาช่วยกันมาหากิน
นี่เหรอกุ้งสด
ทั้งหมดสี่ชุดอะของบ้านนั้นหกชุดไปแล้ว หกชุดเสร็จแล้วก็เป็นได้สี่ชุด นั่นแหละ ขายหน้าบ้านมันจะต้องเอาขนาดห้าดาวกันเลยหรือไงวะ <laughs> ตายห่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนลูกค้าแยกออกมาลูกค้าแยกชุดออกมาครับอ่ะลูกค้าช่วยเบียร์ด้วย อันนี้กุ้งสดเดี๋ยวลูกค้าทำแบบนี้แหละเออทำนี้อ่ะดึงออกมาแล้วก็จะ
ชวนคุยเยอะอารมณ์ดีมันก็ยำอร่อย เดี๋ยวอารมณ์เสียแม่งคุย
<laughs> หนูอารมณ์ดีนั่นแหละคุณนะ
เออ
หนูแค่ปากหมาเฉยๆไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคงั้นหนูปากหมาต่อนะ
ไม่เป็นไร อืมไม่เป็นไรอยู่แล้ว
<laughs>
เราก็พอกัน
ก็แปลกแล้วก็ชอบ
พอกันใช่ไหม เบียร์ทำเป็นผักมา
มาที่เลยไปห้าโลแล้วเบียร์ทำ
เป็นห้าชุด
นะ
เป็นห้าชุดเหรออุ๊ยน่ารักมากขอบคุณค่ะ
นี่เราเดี๋ยวเราไปดักตรงแถวคลองหมาเน่า
ไปเล่นไปเล่นน้ำด้วยกันได้นะพรุ่งนี้เบียร์ว่าจะหยุดถ่ายวันหนึ่งแล้วก็ไปเล่นคลอง ไกลไหมจากอีหมาเน่านะ
บ้านบ้านบ้านเหรอ
อืม
คลองหมาเน่า สองกิโล
ไม่ไกล
ขับรถตุ๊ก
เออ
แต่เขาบอกว่าแนะนำนี่ไงคลองตะวายอ่ะเลยคลองหมาเน่าไป
น้องตัววายวายไหนวะนั่นแหละเดี๋ยวก็ไป
ก็แบบเล่นน้ำกันเยอะๆว่ายิงกันสิ
ก็สงกรานต์น่ะ
อืม
เดี๋ยวเล่นกันเสร็จมันก็ต้องยิงกัน
อ๋องั้นไม่ไปละ
หมายถึงหมายถึงสงกรา
งั้นไปละ อ๋อนึกว่าวันนี้มาไปแล้วงั้นกูอยู่บ้านแล้วกัน
ร
นี่ไปแล้วกูจะไปให้กูตายทำไมเนี่ย
เล่นน้ำเสร็จแล้วก็ยิงกันอ้าว
เขาจะต้องทุกปีไม่รู้เป็นโรคอะไร
ผู้ชายแถวนั้นรออยู่นะ
งานดี
งานดี
ไปเล่นน้ำใช่ไหม
ชายเล่นน้ำด้วย
เล่นน้ำใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าแม่ค้าเหมือนเดิมค่ะเตี้ยเหมือนเดิม เอากันนะครบยังเหลืออีกหนึ่งถุงใช่ไหม พี่จัสตินครับเป็นไงงั้นคะยื่นไมค์หน่อย
บ้านเขาพยายามมี
business อ๋อ business แล้วเมื่อคืนกูบอกแล้วว่าอย่า business
รู้สนิทเลย
เน็ตไปเลยทีนี้
สายกับไม่
พี่จัสตินครับ
ครับ
เกียร์วานหน่อยพี่จัสติน
อะไร
เอาผ้าขาวบางคลุมของหน่อย เดี๋ยวจะมานอนกันสักตื่น
ไปไหนนะ
นู่นน่ะผ้าขาวบางอยู่นั่นนะ บอกแล้วใครซื้อก็ขายใครไม่ซื้อก็ให้กูดึงคอเข้ามาเลย อันนี้เขาเต็มใจเข้ามา ขับรถวนหลายรอบไหม ขับวนหลายรอบ
ไม่ วันนี้ไม่บอกไม่บอก
วันนี้ไม่วนแล้วใช่ไหมรอบสองไม่งงเลยใช่ไหมคะ
เออ
แล้ว
เมื่อวานนั้นงงเนาะ
โอ้
อ่ะทั้งหมดกี่บาทครับผมกี่ชุด
น่ะ
แปดห้าสี่สิบสี่ร้อยทอนหนึ่งร้อยจากลูกค้าขา รับมาแบงค์ห้าร้อยทอนหนึ่งร้อยหาอะไรอ่ะ
เบียร์
อ๋อ นึกว่ากูลืมอะไรวะ คุณค่ะ
อ่ะ
อ่ะบ้านนี้ขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวถ้าไปเล่นน้ำวันไหนเดี๋ยวบอกเนาะ ว่าอยู่ตรงไหนทั้งหมดกูใกล้บ้านคุณเลย ของลูกค้ามียำทะเลสองเนาะ ถูกไหม ยำรวมของเบสก็คือรวมใช่ไหมคะลูกค้ารวมเนาะ
รู้สึก
ครับผมข้าวโพดหนึ่งข้าวโพดประกอบอะเนาะอืม อะไรบ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้ายำอันนี้ถ้ากินในรถมันจะลำบากนะเดี๋ยวก่อน
เบียร์ไม่มีจานชามอะ
ไม่มี
มีถ้วยมี
ครับผม
มีมีมาแต่ว่าทีนี้มันมันกินปูอะไรพวกนี้มันจะลำบากในยำรวมมิตรเนี่ย
ถ้วยอยู่
เห็นที่บ้านเลย
คือยำรวมมิตรกับยำทะเลสุกเนี่ยลูกค้าคิด
มันเหมือนกัน
ยังไงคะไอยำรวมมิตรนี่คือเป็นดิบหรือว่าเป็นสุกคะสุกเนาะก็เท่ากับว่ายำทะเลสองอย่างเป็นสุกถูกไหมคะ
เป็นสุกเป็นสุกสุกหมดสุกหมด
ถูกไหม
เดี๋ยวก็เอานี่ก่อนแล้วกัน
อย่างนี้ดีกว่าไหมอดใจไว้ทานที่บ้านได้ไหม
เออ
ใจไว้ทานที่บ้าน
เนาะอดใจไว้ทานที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวเบียร์ทานแยกน้ำให้เนาะได้ไหม
น้ำยำซื้อน้ำยำเพิ่มครับ
ได้ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวหนูทำให้กินโอเคโอเคไปนั่งเฉยๆเดี๋ยวหนูทำให้
เอาไปเพิ่ม
อยู่เฉยๆ
น้ำยำไม่ต้องเสียตังค์เดี๋ยวหนูทำให้เอง
กูจัดการให้มึงอยู่เฉย
ไม่ใช่
กูอยู่ตรงนี้กูเกะกะกู
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูเมา
หนูไม่ได้พูดอย่างนั้น
เดี๋ยวกูเมา
<laughs> เดี๋ยวถ้าหนูเมาแล้วทุกอย่างจะวุ่นวายนะ
เออ
ถ้าหนูเมาแล้วทุกอย่างจะเอาเธอกินไม่ได้แล้วนะทีเนี้ยตามใจฉันนะบอกก่อน
ใจเลย
ถ้าแม่ค้าเมาเรารู้เรื่องนะบอกแค่นี้แหละ ซื้อน้ำก่อนค่ะซื้อน้ำในระหว่างรอยำก่อนเร็ว
โอวัลติน โอวัลตินเย็นแก้ว
ทุกอย่างสุก
ค่ะ
เอาหวานไม่ต้องหวานมากเกินไป
ได้ค่ะ
หวาน
น้องท้องผูกอุจจาระไม่ออกมาหนึ่งอาทิตย์เจ๊เบียร์ตอนนี้แอดมินอยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะโอเคค่ะน้องเต็มที่ไปเลยน้องตายไวๆนะลูก บอกน้องอยู่โรงพยาบาลเจ้านางอนันทิพย์ อีดอกตายบนเสลียงมานั่นแหละ ปล่อยเจ้านางอนันทิพย์ตายบนเสลียงไปแบบว่านะ สุกนะคะ
จริงนะคะ
โยน ไม่มีอะไรจ้ะ
ถ่ายรูปร้านได้ไหม
ได้ใช่ใช่ด้วย
แม่ไม่ถ่ายรูปร้านแม่ซื้อแคบหมูนะ
<laughs>
แม่เห็นปะ แม่น่ารัก ขอให้แม่เบียร์ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานี่
นี่เขาซื้อหยอกเขาซื้อแค่แคบหมูเขาไม่ได้มาให้กระเช้าปีใหม่ ต้องอวยพรเลยขนาดนั้นน่ะ
อ้าวไม่ได้หรือเปล่า เบียร์
ตอนหน้าเด็กกูซื้อเลย
<laughs>
นะแค่แค่หมูขนม ไอ้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยดังไปถึงน่ะร้านทำผม
อยู่สองข้างลงหลับตาสองคนสองคน
แม่กินแล้วนะไป
ร้านหน้าร้านหน้า เอาเลยเดี๋ยวจะลองกินยำ
มันดับ มันดับไปเอง อีกหนึ่งชั่วโมง แม่ค้าขายถึงสามทุ่มมาค่ะหมดไม่หมดก็ว่ากันเรื่องถ้าหมดก็เก็บถ้าไม่หมดก็เก็บไปขายพรุ่งนี้ต่อค่ะจบปึ้ง
เฮ้ยน้องซื้อไก่มากินได้เหรอ
มันอยู่กับไก่ ยำ ได้ ยำ ยำไม่ได้
เจ๊ยำกินไม่ได้คืออะไรอะเผ็ด
บอกใส่น้อยใส่น้อย
ต้องทำรัดหน้าเองพี่ดูดิ
อืม ยังตายอยู่เลยพิมพ์มายังนอนอยู่
แถวนี้มานานแล้ว
ไหนคะ
รู้จักคนเยอะเลย
ไม่ค่ะหนูเป็นคนก็ชอบรู้จักคนอยู่แล้ว
อืม
ทั้งที่เขาไม่อยากรู้จักหนูหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยมีดเนี่ยวางให้มันสะอาดสะอาดหน่อยดิก็แทงเลย เออ อ้าว
อันนี้ตังใครหล่นวะ
ของเบียร์
ตังนี่นี่นี่
ตังใครไม่รู้ของกูไว้ก่อนละ
หอยหมดยัง
เหลืออยู่สองกระปุก
อ๋อบุกเลย อยากไปกลัว
ขายหมดไม่หมดไม่รู้อะสามทุ่มก็ขายสามทุ่มขายไปบ้างนอนบ้างเล่นบ้าง นึกอยากจะขายไม่อยากขายก็ปิดร้านเล่นน้ำ
สาม
ใช่ครับ อยู่แถวไหนกันคะเนี่ย
ถ้าอยู่กรุงเทพน่ะอยู่ที่แถว วัดม่วง
ตรงไหนอะ
ไอ้เรียกเพชรเรียกอะไร
เมื่อวานแม่ก็มาวัดม่วงนะเมื่อวาน
ฮะ วัดม่วง
วัดอะไรนะ
ก็มา
เดี๋ยวถึงเดอะมอลล์บางแค
ก่อนก่อน ก่อนถึงเดอะมอลล์บางแค
อ๋อวัดม่วง
ลงมาบางแควัดม่วงหรือวัดอะไรวะ
ก็ไปทางไอ้นั่นน่ะอ้อมใหญ่ใช่ไหม
เลยไป
เลยไปอีก
ก่อนถึงเดอะมอลล์บางแค
อ๋อ
มีเจบางแค ใกล้ๆ
เอาน้ำยำด้วยใช่ไหมคะ
เอาต้นน้ำยำให้หน่อย
ได้ค่ะอันนี้เบนไม่ได้คิดไม่ได้คิด
เอาห้าสิบแล้วก็
ครับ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 
แยก
จะไม่แล้ว
ไม่เหรอ มนน้ำนี่ก็ได้มนน้ำได้เป็น
นี่น้ำสะอาด
น้ำสะอาด
เก็บได้นานนะ
เก็บได้นานไหมยำมาค่ะกินเสร็จก็พอแล้วไม่มีใครเขาเก็บกันหรอก
แม่ แม่น้ำยำ
มันก็ปกติอะซื้อเสร็จก็ต้องกินเลย
เหรอ
ใช่ ไม่มีใครเขามานั่งเก็บอยู่ไหมค่ะ กินยำก็คือต้องกินเลยเนาะ มันก็เซ็งตาย ได้เหมือนกันถ้าให้เก็บไปอาทิตย์น่ะเดี๋ยวหนูใส่ผงกันบูดให้ ไม่ไหวใช่ไหม
อันนั้นน่ะเอา ข้าวโพดเพิ่มให้หน่อยนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
เพิ่มข้าวโพด
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวได้
เอออีเจ๊ไม่กลัวช็อตเลยเหรอ
ไม่ช็อตเลยลูกเทได้เลยมันไม่ช็อต
น้ำขนาด ไม่ใช่ปะดูปลั๊กข้างล่างนู่นน่ะ
อ๋อ
สะบัดปุ๊บช็อตดับทั้งบ้านนะ
ของรางวัลมา
แม่งมันมันชอบมากับข้าวโพดอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทิ้งตรงนี้นะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปเอาใหม่ เดี๋ยวพี่ลงดาว อุ้ยร้อน
ยังดีแล้วอยู่ตรงนี้มันทางลม
ใช่ค่ะลมมันพัดตรงนี้มันเย็น แล้วมันติดถนนไงคะเอาอีดอกอันนี้ไปไหนวะ
มันกลางลม
ใช่ค่ะมันพอได้เย็นสบายแล้วแดดมันเราตั้งแต่ตั้งแต่ขายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะไปถึงตอนสามทุ่มเนี่ยมันก็ไม่ร้อนไงคะถึงร้อนมันก็จะมีลมพัดผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันมันลงไปทางนี้แล้วนี่
ใช่ค่ะแดดลงทางนี้ค่ะ
ตอนเย็นอ่ะตอนเย็นมามันพักไหม
ไม่ไม่ค่ะ
เห็นแล้ว
ที่ตะวันตกอยู่ทางนี้ค่ะ
ตอนเช้ามันขึ้นทางนี้
มันจะแดดตอนเช้าอะดิ
ใช่ครับ น้ำยำนี่เบียร์ใส่ผักไปให้ด้วยนะชุดหนึ่ง ก็เท่ากับว่าเหมือนว่าสั่งยำถุงหนึ่งแล้วหนูแถมมาถุงหนึ่งจบเออเข้าใจง่ายดีแบบนั้นนะ สั่งยำสามชุดใช่ไหม หนึ่งร้อยสองร้อยสองร้อยสี่สิบบาทครับผมอีกชุดหนึ่งแถมไป
แล้วก็อีกสามสิบ
เป็นเท่าไหร่วะสองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
แถมด่าไปอีกชุดนึงด้วย
ว้ายไม่ได้ถ้าหนูด่าหนูด่าเลยหนูไม่มีคำว่าแอบด่า
ใส่ถุงให้ด้วย ไม่ใส่ถุงให้ด้วย
คนเป็นอะไร
ไม่รอกินยำหอยไง
จะกินยำหอย
เดี๋ยวก่อนเอาปิดเดี๋ยวจัดการตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกินยำได้ใช่ไหมเดี๋ยวจัดการตรงนี้ก่อนได้ไหม
แต่ทอนมา
เอาพี่โอนทอนเดี๋ยวพี่โอนไปเคลียร์ตรงนี้ไปหน่อยเคลียร์ตรงนี้ไปหน่อย
ไปกินยำหอยแล้วได้ยำเองด้วยให้เจ๊ยำ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
สองร้อยเจ็ด
หนูกินไม่
รูปแม่ค้า
สิบ
ได้
ให้หน่อย
สองร้อยเจ็ดสิบ
จะถ่ายทำไมอีก
อ่ะเผื่อจะลงลงเฟซ
ถ่ายทำไมอีกเดี๋ยวเขาก็ด่าอีกเยอะแยะ
นะ
ไม่กลัวคนด่าเหรอ
แล้วก็ปิดแมสอย่างเงี้ย
น้องลูกน้อง
ถ่ายไปก่อน แล้วให้ลูกดูก็ได้
อันนี้ของอะไร
ถ่ายเองก็ได้เซลฟี่ก็ได้
แต่ต้องทำใจนะต้องอย่างหนึ่งว่านี่คือหน้าบ้านถูกไหมคะ
จ้ะ
หนูไม่ได้ไปขายแข่งกับใครที่ตลาดนู่นนั่นนี่คือเราอยู่หน้าบ้านเข้าใจนะมันง่ายๆสบายๆสไตล์หนู
ไม่เห็นยิ้มเลยนะ
ก็มันก็เหมือนเรายิ้มอยู่เนาะ
เยี่ยมค่ะเยี่ยม นะอะไรนะ
อะไรวะ
mini heart mini heart อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะทอนสามสิบนะครับ
ต่อเลย
ไม่ได้ลืมตังทอนไม่ได้ ตอนตังทอนก่อน
หมูนี่ใช่ไหมสามนี่ใช่ไหมหมดนี่นะ
เบื่อกับแมงวันนี่แหละ ไปนะ
ก็เอาเอาไว้เขา
ไม่ลงก็ค่อยว่ากันตามความเหมาะสม
เอาไว้ใส่แรง
ครับผม
ไม่ให้ใครเสียหาย
ครับผม ขอบพระคุณมากค่ะ คุณค่ะขับรถดีๆเนาะ
เบาเบาๆเดี๋ยวแตก
ไม่ลืมอะไรแล้วนะอยู่ในนี้หมดแล้วนะ
ไม่ลืมครับไม่ลืมครับ
ไกลนะ
ครับผมอย่าลืมนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสือไปไว้ข้างหลังก่อนก็ได้จะได้เดินดีๆยกปากแตก
ไม่จะเข้า
เอาเหรอ
บาย
ทำไมน้ำไม่ไหลวะ